เรียนคณะกรรมการที่เคารพ กระผม นายนิคมกองเพชร ตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ขอนำเสนอผลงานดีเด่น เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เรื่องการใช้นวัตกรรมในการนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าได้พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการนิเทศ ดำเนินการวิจัยโดยใช้กระบวนการนิเทศเป็นฐานในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์และเขียนของครูผู้สอนภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ด้วยกระบวนการนิเทศแบบ P I D R E ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง P Plan วางแผนพัฒนาการนิเทศ หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์ นโยบาย ความจำเป็น สภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนภาษาไทย เรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี สอง ศึกษาเอกสาร พระราชบัญญัติการศึกษา แผนการศึกษาแห่งชาติ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แนวคิดทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ กระบวนการนิเทศ และเทคนิคการนิเทศ สาม วางแผนการพัฒนาและการนิเทศการศึกษา สี่ วางแผนการสร้างและพัฒนาเครื่องมือการนิเทศ ห้า จัดทำโครงการพัฒนาครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย ขั้นที่สอง I Informing ดำเนินการทบทวนความรู้ในการจัดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ความรู้ด้านทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์และเขียนให้ผู้รับการนิเทศที่ถูกต้องเหมาะสมสำหรับครูผู้สอนภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ขั้นที่สาม D Do พัฒนาครูผู้สอน หนึ่ง กำหนดการอบรมเชิงปฏิบัติการ สอง ดำเนินการอบรมตามระยะเวลาที่กำหนด สาม สรุปและรายงานผลการอบรม ขั้นที่สี่ R Reinforcing การเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดปฏิทินการนิเทศ สอง นิเทศติดตาม ช่วยเหลือ ส่งเสริม และสนับสนุนครูผู้สอนภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้เว็บไซต์ แอปพลิเคชันต่างๆ ในรูปแบบสังคมออนไลน์ เพื่อนิเทศทางไกล ขั้นที่ห้า E Evaluating การประเมินผลการนิเทศ ในการประเมินผลการนิเทศ โดยการประเมินดังนี้ หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจ โดยการจัดการเรียนการสอนที่ใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์และเขียนของครูผู้สอนภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สอง ประเมินการดำเนินการ สาม ประเมินความพึงพอใจของครูผู้สอน ผลที่เกิดจากการส่งเสริมพัฒนาและการนิเทศด้วยกระบวนการ ไพดีเร ข้าพเจ้าได้ดำเนินการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ส่งผลให้ผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีสมรรถนะการอ่านขั้นสูงและมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสูงกว่าสังกัด สพฐ มาอย่างต่อเนื่อง จากการที่ข้าพเจ้ามุ่งมั่นตั้งใจโดยใช้กระบวนการนิเทศแบบไพดีเรส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีระบบการบริหารจัดการที่ประสบผลสำเร็จประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในระดับดี จึงเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการปฏิบัติหน้าที่การนิเทศการศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีของศึกษานิเทศและครูผู้สอน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่องได้รับการยอมรับจากข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งในเขตพื้นที่การศึกษาและนอกเขตพื้นที่การศึกษา สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งมั่นว่า จะรักษาเกียรติของศึกษานิเทศ จะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ และเต็มตามศักยภาพโดยการช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนครูผู้สอนนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้เพื่อให้ครูผู้สอนและผู้เรียนมีคุณภาพการศึกษา ตามที่มาตรฐานการศึกษาชาติกำหนด ขอกราบขอบพระคุณครับ